สวัสดีครับ ผมช่างเต๋า T T Racing Gear นะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอสักเรื่องหนึ่งที่เอาไว้ให้เพื่อนๆเป็นความรู้นะฮะ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์กันว่า บางทีความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนได้นะครับ ที่ว่าเจ๋งแล้วดีแล้วก็โอกาสมีปัญหาก็มีนะครับ คันนี้จะเป็น All New D-Max สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ลูกค้าได้ทำการเซ็ตเทอร์โบคู่มานะครับ แล้วผมได้ทำการ modify เกียร์ไปให้เมื่อเกือบ สอง ปีนะครับ หรือ สอง ปีฝ่าแล้วนะฮะ นะครับ อ่ะ ก็ทีนี้ ทีนี้เนี่ยลูกค้าก็ใช้ไประยะหนึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็นานเลยนะฮะ แรงระดับนี้ก็นานเลย ทีนี้ลูกค้าโทรมาพี่มีเสียงดังเข้าเกียร์ถอยแล้วบางทีไม่ถอยนะครับ ก็เลยก็เลยเอาได้ทำการเอามาตรวจเช็คนะครับ เรื่องของน้ำมันมีกลิ่นไหม้นะฮะ มีกลิ่นไหม้ ก็เลยเอามาลองรื้อเกียร์ดูนะครับ ซึ่งเรารื้อเกียร์ออกมาแล้วปุ๊บเราได้ความว่า คันนี้เราไม่เคยรื้อเกียร์แล้วลูกค้าก็ไม่เคยไปรื้อเกียร์ที่ไหนมานะฮะ พอรื้อออกมาแล้วได้ความว่าเป็นยังไงมาดูกัน นะฮะเรามาดูกัน หนึ่ง ทำไมผ้าคลัตช์หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าหน้าคลัตช์มันจะเป็นแปลกๆนะครับวางอยู่ลักษณะนี้ นะฮะหลักฐานมีนะครับมีนะครับหลักฐานก็คือเนี่ยรอยอยู่ตรงกลางอันเดียว อ่ารอยอยู่แค่รอยไหม้มันมีแค่อยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าตัวผ้าเหล็กเนี่ยมันออกมาเสียดสีอยู่ข้างนอกนะครับ อ่ะโอเค เกิดอะไรขึ้น หนึ่งเลยผ้าคลัตช์นี่ไม่มีการใช้งานนะครับหน้าสัมผัสไม่เคยมีการใช้งาน เกิดขึ้นนะฮะ ไม่เคยการใช้งานเกิดขึ้นก็แสดงว่ายังไม่เคยยังไม่เคยได้สัมผัสกับผ้าคลัตช์หรือโลหะเลยนะฮะเอ่อเดี๋ยวผมแกะไอ้ผ้าคลัตช์อีกชุดนึงให้ดูมาครับมาดูกัน คือถ้าถ้าเกิดว่าผ้าคลัตช์ที่ใช้งานแล้วนะครับมีการใช้งานเสียดสีแล้วเขาจะขึ้นรอยแบบนี้ นะครับขึ้นรอยเงานะฮะเห็นรอยเงาไหม นะฮะอันนี้ผ้าคลัตช์เรียงเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งผ้าเอ่อเหล็กผ้าเหล็กผ้าเหล็กผ้าสลับกันไปนะครับเหล็กจะมากกว่าผ้าหนึ่งแผ่นนะครับอ่ะ อันนี้จะเป็นผ้าคลัตช์ชุดนี้นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือไม่มีรอยใช้งานอ่า ไม่มีรอยการสึกหรอหรือการใช้งานใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีเลยเห็นไหม เนี่ยไม่มีไม่มีการสึกหรอของการเสียดสีนะครับอ่ะ ก็อันนี้ก็พิจารณาเอาเองนะว่าทำไมถึงไม่มีแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เกียร์ไม่เคยรื้อนะ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ เหล็กเนี่ยกับผ้ามันผ้าเหล็กมันทับกันอย่างนี้นะครับเออผ้าพันทับกันอย่างนี้เลย เนี่ยที่ออกแกะออกมาพับกันเลย นะครับอ่ะ นี่มันจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะฮะ เหล็กผ้าเหล็กผ้าคลัตช์อยู่ในห่อนี้เลยนี่เข้าล็อกเขาเลยเห็นไหม อ่าจนมันสึกจนไม่เหลือแล้วมันก็เลยวิ่งไม่ได้นะครับวิ่งแบบไม่มีกำลัง ก็เลยเอามาให้ผมดูนะฮะอ่ะอันนี้ยังผ้าหนาก็เพราะอยู่ข้างในนะครับมันก็จะห่อห่อแบบเรียบร้อยเลยอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียงมาแบบนี้นะครับอ่ะ แต่ว่าซึ่งความเป็นจริงแล้วมันต้องเรียงแบบผ้าเหล็กผ้าเหล็กแต่อันนี้เขาเรียงมาแบบนี้นะฮะเลยทำให้เกิดการเสียหายไหม้นะครับ อันนี้คือผ้าเก่าที่มากับเกียร์นะครับอันนี้คือผ้าใหม่ที่มาจากโรงงาน ของอะไรอะไรใหม่นะครับอ่ะเราเบิกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผ้าจะไม่มีการใช้งานนะครับนี่มันต้องเป็นอย่างนี้อ่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวก็เอาไว้ให้เป็นความรู้กันแล้วกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เดี๋ยวผมจะจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วก็ เปลี่ยนลูกลูกท้อไปเลยนะครับเพราะว่าตัวตัวรถคันนี้เป็นเทอร์โบคู่เดี๋ยวลูกท้อก็จะกระพือ นะครับก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนผ้าชุดผ้าให้เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากถ้าถึงมือช่างเต๋าแล้วก็จบแน่นอนครับผม ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งคันที่ไม่ไม่รู้ที่มาที่ไปกับเรื่องนี้นะครับเรื่องผ้าคลัตช์นี่แต่ก็ผมพูดพูดไม่ได้แล้วกันอ่ะแต่ยังไงก็ถึงมือผมแล้วไม่ต้องห่วง จบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมฝากไว้ด้วยครับช่างเต๋า TT Racing Gears และทีมงานขอบคุณครับ